สวัสดีค่ะMamLada กลับมาพบคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเที่ยวต่อนะคะ เราอยู่ที่เมือง เบอร์เกนนะคะ เมืองเบอร์เกนนี้ เป็นเมืองที่มีอากาศ หนาวเย็นน้อยกว่าภูมิภาคส่วนอื่นของ Norway นะคะ ก็อากาศจะอุ่นขึ้นมานิดนึง เมื่อคืนนี้ก็พาไปชมเมืองนะคะ ไปชมท่าเรือบริเกนนะคะที่สวย ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ เช้านี้นะคะเราก็จะไป เที่ยวที่บริเกนที่เมืองท่านะคะ แต่ว่าเราออกกันตั้งแต่เช้าออกจากโรงแรมตั้งแต่เช้านะคะ ก็ไปถึงบริเวณเชิงเขาฟรอเยนนะคะ ในเวลาประมาณ9โมงเช้านะคะ ก็สถานี รถรางที่จะขึ้นไปบนยอดเขาฟรอเยนก็ยังไม่เปิด ก็ไปยืนรอ เนื่องจากว่าเราเป็นคณะทัวร์กรุ๊ปแรกนะคะที่ไปถึงที่นั่นนะคะ ก็ ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็ไม่ต้องเข้าแถวรอคิวยาวนะคะ ก็เป็นกลุ่มแรกที่ไปถึงเลย ไกด์ก็ พาเราไปก่อนคณะอื่นนะคะ ก็ไปรอสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้เวลา รถรางที่จะขึ้นไปบนยอดเขาฟลอเยน คันแรกนะคะ ขึ้นเราก็ไปคณะของเรามี 30 คนนะคะ ก็เข้าไปใน เป็นรถเป็น cable car นะคะ จากสถานีก็ขึ้นไปแล้วก็MamLada ก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะบันทึกการเดินทางขึ้นยอดเขาฟลอเยนค่ะ เราใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ก็ขึ้นไปถึงยอดเขาฟลอเยนนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดชมวิวเมืองเบอร์เกนทั้งเมืองเลยนะคะ เมื่อไปถึงข้างบนเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ก็จะเป็นเสื้อผ้าลำลองแล้วก็กันความหนาวได้อย่างดีนะคะ แล้วก็รองเท้าผ้าใบนะคะ ก็ขึ้นไปบนยอดเขาก็ข้างบนก็ จะมีจุดชมวิวนะคะ 360 องศา พาโนรามาวิวนะคะ ก็ขึ้นไปตั้งแต่อาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีนะคะ ก็อากาศก็หนาวมาก เราก็ไปยืนชมวิวกันก่อน ท้องฟ้าก็ค่อนข้างจะมืดนะคะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยเราจะได้รูปที่ไม่ค่อยสวย เพราะว่าฟ้ายังมืดอยู่นะคะ ก็ฟ้ายังไม่ใสค่ะ ก็ไปเชิญชมวิวรอบๆนะคะเดินรอบๆ อากาศก็เย็น แล้วก็มองลงมาก็จะเห็น ท่าเรือนะคะ เห็นเมืองเบอร์เกนทั้งเมืองเลยนะคะ ก็เป็นเมืองท่าแล้วก็ จะเป็นท่าเรือแล้วก็จะเห็น บ้านเรือนของผู้คนนะคะที่อยู่เบื้องล่างนะคะก็จะเป็นมุม เป็นวิว 360 องศาเป็นพาโนรามาวิวก็สวยมากก็จะมีคลิปมีภาพนิ่งมาให้ชมกันด้วยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าช่วงที่ไปเนี่ยเป็นช่วงของปลายฤดูร้อนนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วเราไปเช้าด้วยบรรยากาศก็ยังไม่คึกคักร้านอาหารข้างบนที่ เขาเอาเก้าอี้มาตั้งไว้นอกร้านเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังไม่ขึ้นไปข้างบนนะคะเราเป็นกลุ่มทัวร์กลุ่มแรกที่ขึ้นไปนะคะก็จะได้ วิวได้ชมวิวกันเต็มที่เลยแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันเต็มที่เพราะว่ายังไม่มีคณะอื่นขึ้นมาเลยนะคะก็อากาศค่อนข้างหนาวมากข้างบนนั่นก็จะเป็นจุดที่สูงสูงมากๆนะคะประมาณ น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะคะ340 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ก็มองลงมาข้างล่างก็จะเห็นจะมีเป็นน้ำพุสูงขึ้นมานะคะซึ่งตอนที่เราขึ้นไปตอนแรกเนี่ยน้ำพุก็ยังไม่เปิดนะคะแต่พอสายๆน้ำพุก็เริ่มเปิดนะคะเราก็เดินชมวิวอยู่ข้างบนนะคะ พอได้เวลาสักสายๆเนี่ยคณะทัวร์กลุ่มอื่นก็จะเริ่มทยอยกันขึ้นมาก็จะมีทัวร์จีนมีทัวร์ยุโรปนะคะมีทัวร์จากอเมริกาไปเพราะช่วงนั้นโควิดยังไม่ระบาดนะคะก็นักท่องเที่ยวก็ยังเที่ยวกันได้ ทั่วโลกนะคะยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะเราก็รีบลงมาคือสวนทางกับคณะอื่นๆนะคะเราก็ลง cable car ลงมาก็จะมีคลิปตอน cable car ลงมาด้วยนะคะ ก็จะมีให้ชมกันนะคะเราลงมาข้างล่างคือเราสวนทางกับคณะอื่นหมดเลยนะคะลงมาข้างล่างข้างล่างนี่ก็จะเป็นท่าเรือที่เรา พาไปชมกันเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะจากคลิปครั้งที่แล้วนะคะทีนี้เป็นช่วงเช้าช่วงเช้าก็เราก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งพระอาทิตย์ก็เริ่มส่องแสงลงมานะคะแล้วก็เราก็มองไปทางด้านภูเขา ที่เราเพิ่งขึ้นไปนะคะที่เราเพิ่งขึ้นไปบนยอดเขาบนฟลอเยนนะคะ ใบไม้เนี่ยเปลี่ยนสี แล้วนะคะเป็นสีส้มสีเหลืองสวยมากเลยค่ะทั้งภูเขาเลยนะคะแล้วบนภูเขาก็จะมีบ้าน มีบ้านสวยๆน่ารักน่ารักให้เราเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็ถ่ายรูป โดยมี background เป็นภูเขาฟลอเยนอยู่เบื้องหลังนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยคิวตรงด้านหน้า รถ cable car ที่จะขึ้นเนี่ยเริ่มยาวแล้วนะคะแต่เนื่องจากเราต้องรอคณะทัวร์ให้พร้อมกันก่อนที่ไกด์จะนัดแล้วก็เริ่มไปเดิน ชมเมืองท่าที่จะมี ตึกสวยๆสีสันสวยสวยสดใสนะคะแล้วก็จะมีบ้านเก่าๆอายุเป็นแบบหลายร้อยปีให้ชมกันนะคะซึ่งเขาก็อนุรักษ์เอาไว้อย่างดีนะคะก็ระหว่างที่รอคณะทัวร์มาพร้อมกันเนี่ย ก็ได้เห็นชาวเมืองอาจจะไม่ชาวเมืองอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวก็ได้นะคะขับรถสปอร์ตมาจอด ริมถนนนะคะ เขามีบริเวณที่จอดรถได้นะคะแล้วก็พาสุนัขพาน้องหมามาด้วยนะคะแล้วก็เราก็ยืนมองแต่ว่าถ่ายคลิปไม่ทันนะก็เห็นเจ้าของเนี่ยเขาสั่ง น้องหมาให้ขึ้นรถนะคะคือรถของเขาเป็นรถสปอร์ตที่ทันสมัยมาก เขาสามารถที่จะแบบว่าสั่งด้วยรีโมทคอนโทรลให้ปีกมันขึ้นไปได้นะคะก็รถมันก็จะมีปีกขึ้นไปนะคะรถสีดำนะคะแล้วก็เขาก็สั่งให้น้องหมาขึ้นไปนั่งในรถนะคะแล้วรถมันก็เปิดปีกขึ้นมานะคะแล้วก็เขาก็เก็บจักรยานเขาไปปั่นจักรยานมาเรียบร้อยแล้วก็จะกลับนะคะก็เก็บจักรยานแล้วก็สั่งน้องหมาให้ขึ้นรถนะคะน้องหมาก็ปฏิบัติตามอย่างดีนะคะเชื่อฟังอย่างมากก็ขึ้นไปในรถแล้วก็ดูก็น่ารักดีนะคะแล้วบ้านเมืองเขาก็ช่วงเช้าเนี่ยยัง เจ้าหน้าที่เขายังมาทำความสะอาดไม่ทันนะคะมันก็จะมี ขยะอะไรบ้างให้เห็นบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้รกตาจนน่าเกลียดจนเกินไปนะคะก็เขาก็ดูแลกันอย่างดีสายๆถึงจะมีคนมาทำความสะอาดมาเก็บขยะอะไรกันนะคะค่ะเมื่อเราพร้อมคณะทัวร์เราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ ไกด์ก็นัดเวลานะคะบอกว่า ให้เวลาชมเมืองเก่าของบริเกน คือเมืองท่าเนี่ยชื่อว่าบริเกนนะคะแล้วก็ที่บอกว่าเบอร์เกนเนี่ยเป็นเมืองของวัฒนธรรมนะคะ ก็จะดำรงไว้ซึ่งความสวยงามของเมืองนะคะอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยนะคะก็เป็นเมืองเก่าเมืองท่าเก่าแก่นะคะสมัยก่อนก็โด่งดังมากนะคะเป็นเมืองท่าแล้วก็เมืองนี้ที่บอกว่าอากาศอุ่นเพราะว่า จะมี กระแสน้ำอุ่นเนี่ยไหลมาบรรจบกันที่เมืองนี้นะคะก็ทำให้เมืองนี้มีความอบอุ่น ด้วยนะคะก็ไม่หนาวเท่ากับเมืองอื่นๆของ Norway นะคะ ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมที่นี่นะคะก็บรรยากาศก็สวยงามตอนนี้ก็ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเร็วกว่าที่อื่นนะคะแล้วก็ คณะของเราก็นัดเวลากันเรียบร้อยแล้วก็ไปเดิน เที่ยวชม จะเป็นเมืองท่านะคะซึ่งมีสีสันสวยสดใสมากทำด้วยไม้หมดเลยนะคะก็จะตั้งอยู่ริมท่าเรือเลยนะคะจะเรียงแถวกันไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าใคร ที่ชอบท่องเที่ยวก็จะทราบดีว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ ดึงดูดคนจากทั่วโลกให้มาเที่ยวได้ มากเลยนะคะ แล้วก็เขามีเป็นส่วนของเป็นบ้านไม้โบราณที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะก็สภาพก็ยัง เหมือน คงจะเหมือนกับแรกที่สร้างเอาไว้นะคะแล้วก็มีคลิปมาให้ชมกันด้วยนะคะ เขาก็จัดเป็นบริเวณให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมกันนะคะก็ชมบริเวณนี้ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็เดินจากบริเวณบ้านเก่าริมท่าเรือนะคะเดินมาตรงบริเวณที่เป็น Fish Market นะคะที่บริเกนนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่อง Fish Market เป็นตลาดสดที่ เขาขายปลากันคือขายปลากันจริงๆนะคะแต่ว่านอกจากปลาเพราะเนื่องจากมันเป็นเมืองท่ามันก็จะมีเรือสำหรับ เรือสำหรับชาวประมงแวะเข้ามาจอดด้วยนะคะเอามาส่งปลานะคะแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนเมืองท่องเที่ยวทั่วไปนะคะแล้วก็ยังมีตลาดปลาอยู่ซึ่งในตลาดปลาเนี่ยเราก็จะ ได้เห็นเขามีนอกจากปลาอาหารสดจากทะเลแล้วเนี่ยก็จะมีผลไม้มีสตรอเบอรี่มีผลไม้พื้นเมืองมาขายด้วยนะคะเขาก็มาชั่งขายตรงในตลาดปลาเนี่ยแล้วก็จะมีอาหารที่เขาทำกันสดๆให้เราเห็นตรงนั้นเลยคือถ้าหากว่าอยากจะลิ้มรสอาหารทะเลสดๆขึ้นจากทะเลเนี่ยก็ซื้อมาแล้วก็ให้ร้านจะมีร้านเล็กๆเปิดขายอยู่เรียงเป็นทางเลยนะคะ ก็เขาก็ มีโชว์หน้าร้านสวยงามก็เป็นอาหารทะเลสดๆหมดเลยนะคะใหญ่ๆสดๆนะคะ ก็ขึ้นมาจากทะเลนะคะแล้วก็ราคาก็ค่าครองชีพของนอร์เวย์ค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นราคาก็จะสูงผลไม้ก็จะราคาสูงแต่ว่าในเมื่อไปถึงที่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ควรจะได้ลิ้มรสอาหารทะเลแล้วก็MamLada เองก็ยังแวะซื้อ ผลไม้ก็ซื้อเชอร์รี่มาด้วยแพงกว่าที่อื่นแต่ว่า ผลก็โตมากนะคะก็ซื้อมาขึ้นมานั่งทานในรถด้วยเนื่องจากไกด์บอกว่าเราจะทานอาหารเที่ยงกันที่บริเกนที่ท่าเรือนี้แต่ว่า ไกด์เนี่ยจัดให้ทานอาหารจีนกันเพราะว่า ส่วนใหญ่คณะที่ไปเนี่ยก็จะเป็นคนไทยแล้วก็ คือก็จะคุ้นชินกับอาหารจีนคือก็สะดวกกับทางคณะทัวร์ด้วยนะคะอาหารจีนก็ทานกันได้ทุกคนนะคะบางทีไปทานอาหารที่เป็น local แล้วบางคนก็ทานกันไม่ได้นะคะก็สะดวกที่สุดก็จะสลับกันก็คือมีทั้งเป็นอาหารที่เป็น local ด้วยแล้วก็จะเป็น อาหารจีนสลับกันไป สำหรับเวลาที่เราพักโรงแรมเนี่ยโรงแรมก็จะจัดเป็น บุฟเฟ่ international ซึ่งก็จัดเต็มกันจริงๆเราก็ไม่คิดเลยว่าทางประเทศทางแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ย จะมีอาหารที่แบบสมบูรณ์มากนะคะทั้งอาหารทะเลเพราะว่าเขาติดทะเลนะคะแล้วก็จะมีแซลมอนให้ทานทุกมื้อนะคะก็มีอาหารทะเลสดๆให้ทานกันแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากค่ะอาหารบุฟเฟ่ตามโรงแรมที่ไปพักเนี่ยก็ คือจัดเต็มที่นะคะเราก็จะได้ทานกันอย่างเต็มอิ่มจริงๆทั้งมื้อค่ำทั้งมื้อเช้านะคะทุกมื้อเลยที่เราพักโรงแรมนะคะก็ เนื่องจากว่าMamLadaเนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บข้อมูลเอามาทำคลิปแล้วก็เอามาเขียนเป็นสารคดีท่องเที่ยวด้วยนะคะก็มีโอกาสได้แวะไปที่ คล้ายๆเป็นททท.ของเขานะคะ เมืองของเขาเนี่ยรายได้หลัก ส่วนหนึ่งก็มาจากการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นททท.ของเขาเนี่ย ก็จะ เขาจะตั้งเป็นสัดเป็นส่วนและเป็นตึกเล็กๆนะคะมี2ชั้นแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไปนะคะเราก็ขึ้นลิฟต์ไปข้างบนก็ทันสมัยเป็นอาคารที่ทันสมัยมากข้างบนก็จะเป็นส่วนของที่เป็นททท.ของเมือง เบอร์เกนของท่าเรือบริเกนโดยเฉพาะเลยก็จะมีเอกสารที่ สวยมากนะคะ แล้วก็ มีแผ่นพับมีเอกสารแนะนำการท่องเที่ยวเมืองนะคะ แล้วก็ การท่องเที่ยวของนอร์เวย์ด้วยนะคะ มีให้เราเลือกหยิบได้ฟรีนะคะ แล้วก็ปกติแล้วที่นั่นเนี่ยเขาจะไม่แจกถุงไม่อะไร ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาใจดีมาก เขาก็เดินมาถาม เพราะว่าเห็นMamLadaเนี่ยหยิบโบรชัวร์หยิบเอกสารเยอะมาก เพราะว่ามันน่าสนใจไปหมดเลย เพราะว่าการที่เราจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ เราก็ต้องดูจากเอกสารของเขาประกอบกับการที่เราได้ไปสัมผัสด้วยตัวเราเอง ได้ไปชิมอาหารเอง ได้ไปเที่ยวเอง ไปเดินชมที่ต่างๆด้วยตัวของเราเอง เห็นด้วยตาของเราเองเนี่ย การมีเอกสารของเขาประกอบด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเก็บเอกสารที่เก็บได้นะคะ ที่ขนกลับมาเมืองไทยได้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มาถามว่าต้องการถุงไหมเขามีถุงให้นะคะ ก็แล้วโอเคโอเคแบบว่าเราก็ thank you เขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มี brown bag มาให้เราถุงใหญ่เลยนะคะสำหรับที่เราจะใส่เอกสาร กลับเมืองไทยมาด้วยนะคะเพราะเขารู้ว่าถ้าเราสนใจไปหยิบโบรชัวร์ของเขาเนี่ยเราจะต้องเอาไปทำอะไรแน่นอน เขาก็ค่อนข้างจะ nice ค่อนข้างจะใจดีมาก ก็ให้ brown bag ถุงใหญ่มาให้ใส่เอกสาร เราก็เลยได้เอกสารมาแบบถุงใหญ่เลยนะคะ ก็ขนกลับมาเมืองไทยด้วยก็ใช้เป็นเอกสารที่ประกอบกับการมาทำคลิปแล้วก็เขียนสารคดีท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็ happy มากนะคะ เราก็ได้เอกสารแล้วก็ได้ทานอาหารจีน อาหารจีนที่นี่ก็โอเคนะคะ อาหารจีนดีดีกว่าอีกหลาย ๆ ประเทศในยุโรปที่เราเคยไปเที่ยวมานะคะ ก็ อิ่มแบบสำราญแล้วนะคะ ก็ขึ้นรถโค้ชเพื่อที่จะเดินทาง เราจะต้องเดินทางมุ่งหน้ากลับไปนอร์เวย์นะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราแวะที่ เมืองเกโล เมืองเกโลนี่เราแวะมาระหว่างทางที่เราจะมาทางแถบนี้แล้วนะคะ เราขากลับเราแวะที่นี่อีกนะคะมันก็จะวันผ่าน วิวทิวทัศน์ที่เริ่มสวยมากขึ้น เพราะว่าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี มากขึ้นแล้วนะคะเราก็จะเห็นบางภูเขาเนี่ยจะเป็นเหลืองเป็นส้มหมดทั้งภูเขาเลย ก็จะสวยมากอากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นทะเลสาบเห็น สวยค่ะสวย แล้วก็ทางไกด์ก็ใจดีก็บอกให้โชเฟอร์จอดข้างทางให้เราถ่ายรูปกันด้วยนะคะ เราก็ไปถึงโรงแรมที่อยู่บนยอดเขานะคะ โรงแรมนี้ ก็จะอยู่ในบริเวณที่จะเป็นสกีรีสอร์ทเพราะว่า เมืองเกโลนี่หน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นสกีรีสอร์ทแล้วก็คนที่ชอบเล่นสกีนะคะ ก็จะมาพักกันที่นี่แล้วก็เล่นสกีกันนะคะ โรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่แล้วก็ประทับใจมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมจากคลิปแล้วก็จากภาพนิ่งที่MamLadaจัดมาให้ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ได้รับความเพลิดเพลินและความ สุขนะคะจากคลิปท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ถูกใจกดแชร์ แล้วก็ช่วยกันกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะคะ ให้กำลังใจMamLadaจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปแล้วก็ทำสารคดีท่องเที่ยวมานำเสนอให้ได้ชมได้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ก็นอกจากคลิปท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีคลิปอ่านนวนิยายของพันนวดีมาให้ฟังให้ชมกันด้วยนะคะ ก็โปรดติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เรานั่งรถรางรถแทรมขึ้นไปบนเขา เขาชื่อเขาอะไรนะ ลืมไปละ
Mount Fløyen.
Mount Fløyen.
Mount Fløyen.
Mount Fløyen ของ
You take 45 minutes.
No, just 7 minutes.
Oh, 7 minutes, okay.
7 minutes up, 7 minutes, 7 minutes, 17
7 minutes down.
7 minutes Down.
Okay.
Okay. I need to good view, right?
ชิดชิดกระจกไว้ ไม่งั้นมันมีเงา ชิดกระจกไปเลย
Okay.
They have a little bit shadow of the glass.
อ๋อแต่มันก็มีอยู่ดีเพราะว่าข้างนอกมันมีกระจกอีกชั้นหนึ่ง มันมีกระจกรถอีกชั้น
Wow. I found another tram.
Hello, hello, mister. Hello, mister. Where you going? The mountain.
To the
Do you know what name of that mountain? No. No way. Good question. อ๋อเมื่อกี้tram อีกอันผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันมีจุดสวนรถ
Darling, food. Memory. Just take the telephone.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปบนยอดเขา What is the name?
Mount Fløyen.
Mount Fløyen. Okay, it will take 7 minutes to go there.
And we are, yes.
Full.
Oh, here we are.
Really dark. ไม่ใช่
ขอแดด ขอแดด
We are here at Fløyen Mountain. We are on the top of the mountain. Very beautiful. Oh, there is a tram station. It's a 360 degree.
โอเค โอเค
We are here at Bryggen House.
อ้าว รอฝั่งซ้ายนะ เอาทางนี้เอาทางนี้ทางนี้อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านเก่าแก่อายุ 300-400 ปีของบริเกนนะคะ ในเมืองเบอร์เกน ไม้พวกนี้เป็นไม้เก่านะคะ ได้รับการอนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมือง เมืองเบอร์เกนนี้เจริญรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงสมัยศตวรรษที่ 14 ถึง 16 นะคะ ที่เห็นนี้เป็นร่องรอยของความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นเมืองเก่าที่ยังรักษาเอาไว้ได้อย่างดีเหมือนเดิมนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่เป็นปลายักษ์ ปลายักษ์นะคะ ตัวยาวมากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อน้ำ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำในยุคเก่าโบราณนะคะ ซูมไปนิดนึงนะคะเขาปิดเอาไว้อย่างดีนะคะมีสัญลักษณ์ด้วยนะคะ บ่อน้ำนี้ก็ต้องเก่าแก่ 300-400 ปีมาแล้วเหมือนกันนะคะแต่สภาพโดยทั่วไปของเมืองเก่านี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ สีสันยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะ สภาพไม้ที่เห็นนั้น น่าจะเป็นการจงใจให้คงลักษณะความเก่าแก่ของเมืองเก่าเอาไว้ค่ะเมื่อกี้เราเดินขึ้นไปข้างบนพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ปิด ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่เราอยู่ที่ Fish Market at Bryggen นะคะ เมืองเบอร์เกนค่ะ ยังไม่เที่ยงนะคะ ทางร้านเพิ่งเปิดค่ะ เปลวปลาสดๆนะคะ ควันหอมฉุยแล้วค่ะ
Vamos, que ya está chupado, que ya está chupado.
This is Bryggen in the morning, late morning. Fish market, restaurant, and Bryggen house, old house, 300, 400 years old house.